สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pim and Pink Channel วันนี้เราก็จะมาเล่นรถบังคับที่บ่อปลานะคะ แล้วก็แถมยังชนไดโนเสาร์อีกด้วย
โอ้นี่เรามาดูร
เก็บแต้ม
ถบังคับเราเร็ว นี่ ไหนเอารถบังคับมาโชว์เพื่อนหน่อย
นี่
หยิบมาโชว์เพื่อนหน่อย นี่นะคะรถบังคับเรา สวยไหมสวยไหม สีสดใสวันนี้เราจะมา
นี่ค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
มาให้รถบังคับเนี่ยชนไดโนเสาร์ค่ะ
เราจะแบบไม่ได้ ขับธรรมดาใช่ไหม
ถ้าเราจะแบบขับรถ
เราจะมีเก็บแต้มมีเป็นเกมเก็บแต้มชนไดโนเสาร์ แต่ต้องยังไงนะชนให้ล้ม
ถ้าเกิดชนไม่ล้มแสดงว่าไม่ได้แต้ม
ชนไม่ล้มก็ชนใหม่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้แต้มไม่นับ
ก็ ถ้าเกิดไม่ชนเนี่ยก็ให้รถเนี่ยกลับมาหาเราก่อนแล้วก็มาทำอีกรอบ
โอเค
ซ้อมมาอย่างดีเลย
นี่ เรามาดูว่าเรามีตัวอะไรบ้าง
นี่มีไดโนเสาร์คอยาว
นี่ ไดโนเสาร์ของเรา ดูซิมีทั้งหมดกี่ตัว
1 2 3 4 5 6
นับมา 1
1 2
2ไหนดูสิ
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8สีเขียว 9โอ้โอ
9 10 11 12
10 11 12ตัวเหรออ้าว เราจัดเว้นระยะห่าง นี่เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะ
เย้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 
พร้อมยัง
พอแล้วค่ะ
นักแข่งของเราพร้อมยัง พร้อมแล้วโอเค
ซ้อมมาอย่างดีแต่ไม่รู้จะได้ป่ะนะ
เราซ้อมมาเป็นอย่างดี
แต่ไม่รู้จะได้ป่ะนะ
ฝีมือขั้นเทพใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอกแต่ว่าเล่นยังไม่คล่อง
ฝีมือขั้นเทพ
เป็น
เดี๋ยว
ไปกัน
ทุกคนลองดูนะ
ไปกัน
เริ่ม ปล่อยรถโอ้ย โอ้ล้มไปแล้วหนึ่งตัว
เย้
ไหนล้มไหมล้มไหม ล้มไปหนึ่งตัว โอ้
ยัง
โอ้ล้มหนึ่งตัวล้มหนึ่งตัว
เดี๋ยวกันให้น้องพิงมันนะ
ล้มหนึ่งตัว
หนึ่งตัวได้หนึ่งคะแนน
ได้หนึ่งคะแนน
ไปกัน
โอเคโอ้เข้าป่านะเพื่อนๆไหนเอ่ยไหนเอ่ยเข้าป่า ไหนไหนไหน ออกจากป่าแล้ว โอ้ได้อีกหนึ่งตัวได้อีกหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งตัวได้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไดโนเสาร์ตายเกลื อนเลยครับ ทุกคนไดโนเสาร์ ตายเกลื่อนเลย โอ้โหไดโนเสาร์เรา ไหวไหมเนี่ยเว้นระยะห่างหน่อยช่วงนี้มีโควิด มีโควิดไดโนเสาร์ก็ต้องเว้นระยะห่างเดี๋ยวไดโนเสาร์ติดโควิดโอเค เรามา เริ่มยกไม้ ไอ้นี่คือกองเชียร์ว่ายตายแล้วรถคว่ำทุกคน
เอาไว้ เอาไว้ เมื่อกี้สีแดง
โอ้ อย่าไปกดมันอย่าไปกดมันถ้ากดมันจะยังวิ่ง อย่าไปกดมันสิ โอ้ ไหวไหมเนี่ยโอ้ดิฟ ดิฟดิฟ โอ้ไม่ล้มไม่ล้ม ไหวขี่ ขึ้นขี่ไดโนเสาร์แล้ว ขี่ไดโนเสาร์แล้ว ไหวไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไงขี่หลังไดโนเสาร์ให้แต้มมีแก้ม
ให้ เหรอ
กี่แต้ม
ขี่หลังไดโนเสาร์ก็ฟาวสิครับ เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม โอ้ โอ้โอ้ โอ้ทีเดียวกี่ตัว3 ตัว ชนทีเดียว3 ตัว โอ้ ไดโนเสาร์เราตายกี่ศพเนี่ย3 ศพอ๋อเดี๋ยวพนักงานตั้งเราพนักงานตั้งของเราตั้งก่อน เว้นระยะห่างมีโควิดมีโควิด เว้นระยะห่างหน่อยมีโควิดโอเคเดี๋ยวไดโนเสาร์จะติดโควิด มา บอกแล้วฝีมือขั้นเทพ <laughs> ไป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  ไปไป อย่างน้อยก็ได้ไป1 ตัวเก็บได้ไปอีก1 ตัว พนักงานเราตั้งพนักงานเราตั้ง มาดูกันไกลกว่านี้นิดนึง
ไม่มันเด็ก
เหรอนักกีฬาเราไม่มั่นใจฝีมือทำไมถอยหลังอ่ะ ทำไมมันถอยหลังล่ะระวังลูกระวัง ทำไมมันถอยหลังล่ะ
เริ่มนะ
มา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้นกันลุ้นกันอย่าตัดหน้ารถอย่าโอ้ยดูแทบไม่ทันเลยกระเด็นเลยเพื่อนๆตัวสีฟ้าเรากระเด็น
ดึงตัว ดึงตัว
โอ้กระเด็นไปไกลเลย โอ้ย นอนตายอย่างอนาถ ไปหยิบมาไปหยิบมาเร็ว ไปหยิบมาไม่มีใครเก็บซากไดโนเสาร์เลย
เก็บซากไดโนเสาร์
เร็ว ไม่เก็บแล้วทุกคนเหนื่อย ไปเก็บซากไปเก็บซากไดโนเสาร์ อ๋อตั้งก่อนตั้งก่อน โอเค อ่ะ
นี่ลบ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะ
ลบ
ไปดูสิ จะตรงทางอีกไหมโอ้ไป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 โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โอ้โอ้ โอ้เพื่อนเพื่อนโอ้โอ้ โอ้โอ้ลมลมพายุโอ้พายุไม่ล้มไม่ล้ม มันไม่ล้มมันไม่ล้มโอ้ย <laughs> ล้มแล้ว เอาจนได้เอาจนได้เอ้ยถอยหลังอีกรถคว่ำเพื่อนรถคว่ำ รถคว่ำอ่ะ โอเค
อะไรอ่ะ
เหรออะไรอะคะ
เสร็จไหม
เด็กน้อยหยิบอะไร โอ้ เด็กหยิบซากไดโนเสาร์มานะคะซากไดโนเสาร์ติดมือ
ที่การสั่งไหมอ่ะ
หูจริงเหรอ ซากไดโนเสาร์ตายติดมือเหรอ
ที่ใจ
อ่ะรอบนี้ดูซิจะได้กี่ตัว จุดสตาร์ทของเรา นักกีฬาพร้อมนะ
พร้อมไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มีอุปสรรคมีพายุมาด้วยเพื่อนๆรอบนี้ โอเค มาดูกัน let's go ไปเลยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ทำไมไปช้าล่ะรอบนี้นักแข่งเรา
ต้องไปแบบช้าๆก่อน หนึ่งตัว
<laughs> ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว อ่ะ ดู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 ตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวมันไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง อย่าขี้โกงนะ ไป ฮะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
โอ้ยหนึ่งตัวกระเด็นเต็มเต็ม โอเค
ดูให้ชัดๆดูชัดๆ
ดูชัดๆดูชัดๆมาเพื่อนๆดูชัดๆ
เดี๋ยวเอารถเก็บก่อน
ดูชัดๆตายแล้วครับตายสนิท ปากโหวตายสนิท โอเคเก็บซาก
อยู่ไกล
เรามี
อยู่ใกล้นะ
สมาชิก
ถ้านั้นนะตรงนี้นะ
ร่วมแข่งกับเราอีกหนึ่งคนนะคะ
ซ้อมก่อนไหมซ้อมก่อนไหม อ่ะถ้านั้นซ้อมก่อน
สอนกันก่อน
ขั้นแรกทำแบบ
<laughs> มีซ้อมก่อนสอนก่อน
นี้จะเป็นเดินหน้านะ เดินหน้าอย่างนี้ถอยหลัง
วิธีสอน
เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เลี้ยวขวาอย่างนี้ แล้วก็ถอยหลังก่อน เลี้ยวซ้าย
นะ ได้ไหม
แล้วก็
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอเค
ได้ยังรู้ยัง
ดู สิ
อ่ะ
คนสอนเราก็ขั้นเทพเหลือเกิน
เอ๊ะ
<laughs> เมื่อกี้ขั้นเทพเหลือเกิน
รถซิ่งเยอะเกิน เข้าป่าไปเลยครั้งแรก
คนสอนเราขั้นเทพเหลือเกิน
ได้
โอ้ ถ่ายแทบไม่ทัน ไดโนเสาร์ตายแล้วครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัวหนึ่งซาก
มาดูซากมาดูซากมาดูซากชัดๆไหนเอ่ยว้า
นี่ตัวนี้
นี่ตัวนี้นะโอเค
ต่อไปหนู
โหเมื่อกี้รถมันแรงอ่ะรถมันแรงอ่ะ ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ โอ้ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันรถมันแรง
เก่งเหรอหรือไง
อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใหม่
พายุมา
รอบนี้จะเป็นรอบจริงอะรอบจริงอะ เอาจริงนะเพื่อนๆตั้งใจดูนะ โอ้
เย้
ตายตายตายอ่ะ เดี๋ยวตาใครตาน้องพีชใช่ไหม
ตาน้องพีช นี่สร้างตัวนี้ล้ม
โอ้นี่ เพื่อนๆรู้จักเปล่าตัวอะไรตัวอะไรตายเมื่อกี้
อะไรที่มีเขาที่มีเขา
เห็นไหมเห็นไหม
ก็ชอบเหมือนกันนะตัวเนี้ย
ดี
อาจจะไปน้องพีช
ต่อไป ตาน้องพีชใช่ไหม
อะไร
ตาน้องพีช มาแล้ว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 เพื่อนๆโอ้ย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 
เฮ้ยเหมือนกันเลยตัวนี้เหมือนกันเลย
โอ้ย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  ตาย ไหนตายอย่างอนาถอีกหนึ่งตัว
เหมือนกันเลย
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
นะ ตัวเดียวกัน เราตั้งครบแล้วนะเพื่อนๆนี่นะนี่นะนี่นะ โอเค
นี่ไกลแล้วนะไกลที่สุดแล้วนะ
เหรอ ไกลที่สุดแล้วนะ ไหนล่ะไหนล่ะ มายัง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 ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ โอ้มันเจอ เอ๊ะตัว รู้สึกว่าตัวนั้นจะอาถรรพ์นะเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวนี้จะอาถรรพ์มากตาย3 รอบแล้วนะ <laughs> มันจะตาย3 รอบแล้วนะ โอ้
รู้จักหมดแหละแต่ว่า เขิน
มา เพื่อนๆดูมุมกว้างก่อน มาดู มาแล้ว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  <laughs> กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สามตัว
เพื่อนๆมาดูกัน
สามตัว
ตายกี่ศพตายกี่ศพ
สามตัว
ตายยังเขียดไดโนเสาร์ตายยังเขียดครับ โอ้ คอพับเลยเพื่อนๆตัวเนี้ย โอ้ล้มคอพับเลยโอ้โห ครั้งเดียว3 แต้มเลยนะเนี่ยคะแนน3
เย
แต้มเลย
้
โอ้โหตาใครแล้วเนี่ย
ตาน้ำพริก
ตาใคร
ตาน้ำพริก
ตาน้องพีชนะ มาโชว์ฝีมือ
ทันเทพ
โชว์ฝีขั้นเทพแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอ
เพิ่งเล่นเมื่อกี้ขั้นเทพเลยมา
โดนหลายครั้งแล้ว
ลองกันต่อ
ไกลตรงนี้ดีกว่า
เพื่อนๆดูชัดๆดูชัดๆ
ผมอยาก ผมนี้3 2 1 เริ่ม
มาแล้ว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  <laughs> เลยไปแล้ว ลดความเพื่อน
ไม่ได้แต้ม
ๆลดความลดความ มา
ไปแล้วเข้าป่า
มายังเอาเข้าป่าไปแล้วเพื่อนๆเข้าป่าไปแล้ว โอ้ เรากำลังได้รับพายุอยู่เพื่อนๆนี่ดู ถุง อ่ะ มา
มาเร็วมาเร็ว คนเล็กหิว
พนักงานตั้งไดโนเสาร์เราหิวน้ำมาแล้วระวังระวังรถชนระวัง ระวังไหน ไหนรถเรา ไหน <laughs> ไหนล่ะ
เอามาเร็ว
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
เอาบังคับมา
มานี่มานี่ ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
เป้าเราอยู่ทางนั้น <laughs> ตัวนี้รู้สึกว่าจะลุ้นกันเหนื่อยเลยเพื่อนๆ นี่นะนี่นะเพิ่งตายไปสดๆร้อนๆลุ้นกันเลยพนักงานตั้งเราทำหน้าที่แล้วโอเค
ตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะบ๊ายบาย